ผม BB FORD นะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ ส่งมอบรถเจ้า mustang นะครับ เดินทางครับเป้าหมายอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผมอันนี้ก็รถสไลด์มารับแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นสีแดงครับแรงฤทธิ์นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่นะครับผมนี่ mustang นะครับผม ตัวนี้ ปลายทางอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ลูกค้ารอรับได้เลยครับผม ครับผม น้องเตยสวยไหมครับคันนี้ สวยไหมครับ หนูนี่สวยพอๆกับรถเลยนะ นี่ครับ รถเหมือนของขวัญเลยครับผม นี่ครับผม mustang ครับ สวยงามครับผม สีแดงครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.3 ecoboost นะครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้าอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ รอรับได้เลยครับผม ใส่กล่องของขวัญอย่างดีนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ อย่างนี้เลย ไม่ต้องห่วงครับ ฟอร์ดคลองหลวงเรามีmustangขายอย่างนี้ครับผม คันนี้จะมีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 5 ปีนะครับผม warranty รถ 5 ปีนะครับ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับผมคันนี้ครับ ขับไปสบายยาวๆนะครับ เติมน้ำมันอย่างเดียวครับ นี่เลย เช็ครถล็อกรถให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นผลงานของน้องหมวยนะครับ ลูกน้องผมเองนะครับ ผู้จัดการ ทีมแอมนะครับ หัวหน้าซุปบีบีนะครับผม นี่ครับน้องก๊อตครับน้องเตยครับผม
กำลังเอารถขึ้นรถสไลด์
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ เจ้าม้าแดงนะครับ mustangคันนี้ครับผม ปิดกล่องของขวัญเลยครับผม ยังไงก็ ส่งถึงมือลูกค้าแน่นอนครับผม เดินทางปลอดภัยครับผม ปิดกล่องเรียบร้อย ครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้นะครับ BB FORD นะครับ 0951182259 นะครับ ที่อื่นให้เท่าไหร่นะครับ BB ให้มากกว่าครับ ขอบคุณครับผม